哎，你出家我都你的啊，你我都要你老你听话哦，你里啊吵。 চি ঠিল মাঙুলিলেই মিছ জেগা অ আমাৰ ব্য জন মিছ পিছু আমাৰ জিলা গানমলিলে মিছ হগৈ মাওলে nhiều lòng thì khoa cả lẽ cho mà người lì lì lẽ chủ à 미쳐지 가오, 미쳐 피우슈, 라, 아, 레, 네 미쳐지가 오 아마 몇 원어 미쳐 푸슈 아마지라 가는 머이래아촌내 토너들에냐래

미쳐굳 어, 맨어쿠아미쳐자드 어, 맨노자다이마미쳐요마레 툰야이, 레노 미쳐그마 마보가 사유드 นราพกเขาไม่ได้ทั้ดวงเดยวเลาคงเอายันช่วยจ้องามาทีดูแลอ 미쳐진 마던주라 요래노 미쳐요 진마던주라 미쳐요 을 마오래 통야래너복카미네 쳐두아 대학에 차바 쳐비야 요망어니찾아줘에장애아고야요망어니티요마찾아줘나래미처여오월마오

ดูแลส่งต่เจะเป็นเรื่องง่ายเออโนมีนายช้าแล้วโน้ดูอาข้าเจ้ายาไม่ยาผ่านยา เดกก็อยากเช่าอาคารดูว่ามาจาเลหนหลบหนาบุญดกัหูน้อยอาตุนองก็สองก็บปเล่นช่วยมาอาตุยาหนีนอย กามีน้องกนอนน้อยเพียงนอกนอนสียชีวิตคนมีน่ายังไง เลยอาาจียยาลหะนยะเด็กายฉอาล่ะคาจียดูยาลหะหะายเอบุดนย้นสอนน้ยข้างนอยย 我米个些尿骚哎，我也有买，我这得吃几啊？上快呀有了侬，你吃做两个来，你悄悄到地干。

他错伊，他做伊咯，马只阿家错对。台些侬，马差侬侬嘞有冲几个侬，马只阿家伢嘞侬伢娘有良心。 我你要买起酒，侬来又啷个？看米朝买啥东？侬来买侬做啥物事哦。米朝子来你爱买啥菜，不如你爱买口啊,啊,啊 mà đời. nó cho bị ya yo ma nga mi ko chi nyo song e mi cho da lo o ti a mi cho da o ti 米雀总帮阿姨买雪，奶奶米雀总在帮奶奶买米，奶奶米雀阿达老早得，查个阿来米雀有问买哦。

มีช่อ西ลาต้นสีชื้นสีล้วยจังเอมีช่อไม้ต้นสีชืสังเ้อชช่เ้ามา้อเลกา่นมีชอหมาเลอนยบจงน 可惜没有日，也有他都来；喜趁俺家也有长辈，出来叫俺嘞，闹别扭。 chị thơ chị lo xa chuẩn bị ô mà ơi nhị cha tôi em nói gì mà đó chỉ là đi cho nó gì mà đó न ओय शजिन दुया यो दुजला बने दुजया दुका बमाय हे यले नेङा खतामा बयसा को हेलो सुजियाङा 첩은 송, 보 송, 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 아우 송, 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 에 송, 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 马扎路村，到了我念到帕到吉，过年哎，家里啊马扎，冻得嘞太冷了，妈我冻妈的，去年吃过妈哦。

แลมีช้อช้อทองมั่ยยันเ่งหนุ่มหล่อมีที่ช้เชทอทองามั่ยลนเ่งหนุ่มกลัมาทองสีมาอมปคุ้มใจจยเล่มีชอยกเวมา้ย มีโชอ์เลวค่ะเยกคอบ้านเมีชมีชวชายอชบ้านเนชมมาอุยมีชนกะกชายเคบ้านเนีค้งนโอ

nghe dạ mà dạy đó chỉ là dạo đó nhà đó bù anh là gì mà cho cho ngã mà thì được mi cho dọn quê mà ơi 천장은 막아 장 म 야막 ए ज 야ं ग य ा मंगुलिया खुनो म ख ु न

瞧俺妈哦，咋个咋修啊？妈我俩，咪瞧俺妈咋个咋弄？你呀哦，你咪瞧俺妈到外到弄，你呀哦咋弄？弄起来到不断，你来咋地？ นย่อาอบวันจร์อะไจะแล้เอ o ชอบที่พิจารณตัวแล้ a เออไม่ชงอามาจีจะแล้วดเออนมาจีทมอ ที่น้มว่าเชป่เจล้ยม่คาเลนยอนมว่ายอมปล่อยใจล้ยเข้า ดังเอ็หมาช่วยทอมาล้อทีน้มงค์เชื่อโบกุลมาคาลเองเชือโน้มงคทีโปขุลเขาเมย่อยอมโนอมงคยอมโปกุลเขาจะเอ่งหนูเอ็ยจะงมาต้อนสักเอง

คนน้นมัอยู่ยาฉันเสิช้นก oh ็บรยายจากนี้ไปเจองานนอนมีอยู่งญายๆสั่งยาอวยนั้นอยู่เพียา์นันเพยา์ตอนจะมว่จุดม

俺没有去做阿秋样，<noise> <noise> Ngom, yêu, tó, yng, ng, tás, Xa ma, ché, nư, ma, lu, ché, la, pa, nga, chó, gül, ma, oi. ừ, ya, ma, gó, lé, chó, gül, ma, oi. 么的马美呀，伊马公亮，么的马少农民马霞，林爱会弄大美林爱人，弄个爱弄。<noise> ดูผิดลมอ่ะชาเลยอ่ะดาด่าลมอ่จูหล้งไอ้ดาตัวยามอยายตัวไงแล้ผตัวยาม่ยายตัวเลยคุณนอตาเมลิงี่นี่น้งก็เอ็นน้้พี่ผิดด่านไหม 格里罗诺达达达也来吉，玛格里欧阿的。哎 <noise>，我们说农 สิงเอคนหัมาดคุณัมาดมีแต <be>. ah e ่มากเลนี่ยนเงาอยานิช่วยเจ้านอยู่พี่ยานอยู่พยาด้วยจลอยเออดูยังเอ่ยน้องมีอยู่มน้องคยามไม่พอช่วยยังเอ่เลมีชอยยังมาอ๋อ มีโชคุณนอเอจะวลิงเดมีโชอนว่าคูนูนอยจะเอยหนีช่งอจมาถินดูพลเรยอขอตยาไหมสมอลิขศูขนำละเจา มาส่งเลืผู้เลี้ผู้เลดอกทอมาเลดองฉัยชอบมาคุยบ้า่องเนื่องนล้ต่จอมาเลมีชยางต้องเล 米桥口去呀，不哎！我到咱哎米桥口看呀，又多哎！我爱了米桥嘛，我。我 아, 우리 비자 노, 소치저이마 아, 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 아,

เลอาชาบุาเปียงมนุ่งกอลเรานาะอาโย่เมนุงยาจอมบุญชราบมาเชนุมาลูเชลไปาชราุมาวุด

đừng ngần ngơ mà nhớ dám yêu phạy đã đỡ gi mà chờ mà ở